สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พี่เกษราพามาเที่ยวป่า แล้วก็จะมาโชว์ว่ามันมีดอกไม้ป่า ชนิดหนึ่งสวยงามมาก เราไปชมกันเลยนะคะ พี่เกษราจะโชว์ค่ะ เป็นดอกไม้ป่าที่ขึ้นในเดือนเมษาเนาะเมษา ไปเลยนะคะ สวยงามจริงๆ อย่าพลาดนะคะเพื่อนๆต้องมาดูจ้ะไปเลยจ้า นี่เลยจ้ะเพื่อนๆสวยมากเห็นไหม พี่เกษราจะทำคลิปสั้นๆ แต่อยากจะมาโชว์ว่าต้นนี้มันสวยจังเลยอ่ะ เขาจะมีสี ออกสีมีหลายสีว่าอย่างนั้นเถอะในต้นเดียวกันนะเพื่อน จะเริ่มตั้งแต่สีชมพูตอนที่เขา กำลังยังไม่บาน เสร็จแล้วเขาจะบานเขาก็จะเริ่มเป็นสีอะไร สีฟ้าเห็นไหม สีฟ้าเข้มๆ พอแก่หน่อยจะเริ่มเป็นออกสีขาวๆฟ้าขาว แปลกนะ สวยมากเลยอะพี่เกษราชอบมากเลย ดอกไม้ป่าที่อเมริกาจะเพื่อน นี่คือดอกไม้ป่านะคะเพื่อนค่ะ ดอกไม้ป่าจ้ะสวยจังเลยอะเนาะ แล้วก็จะเอา back up สักหน่อย มันจะเป็นกอกอเห็นไหมคะ เขาจะเป็นอยู่กองกอ ดูดูใบแล้วน่าจะกินได้นะ น่าจะอร่อยนะ จะเต็มไปหมดเลยเป็นกอกอดอกสีสวยจังเนาะ เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู กลุ่มนี้มันก็จะเป็นสีอะไร สีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินสวยจังเลย สวยมากๆสวยงาม เดี๋ยวจะไปดูว่ามันเป็นดอกอะไร สวยมากๆเลยเพื่อนบ้านเนาะ มันเป็นกอกอขึ้นเต็มไปหมด สวยงามมากเลย สวยสวยสวย สวยนะ beautiful มีดอกหญ้า ดอกอะไร ดอกหญ้า ขึ้น เหมือนกับผักอะ่ะ <laughs> เหมือนดอก เหมือนจะกินได้นะ เด็ด อืม
Huh.
เอาไหม
Looks like a red thistle.
Look look like you can eat it. Oh, maybe you might be right, man.
Red thistle.
มาไหม เหมือนเลย เหมือนเวโซเลย But beautiful, I think you น่าจะกินได้นะเนี่ย should eat เนี่ย เหมือนกับผักกาดเลยอะ อ่อนๆ เพื่อนๆจ๋าอ่อนๆ
Nice looking.
เออ
They're young like this.
สวยจัง สวยจัง คิดว่าเป็น weed เพื่อนๆนี่ดอกไม้ป่าเนาะที่นี่ดอกไม้ป่าจะเป็นอย่างนี้จ้ะ อืม beautiful ดอกไม้ป่าจ้ะไม้ป่า มีหลายแบบเลย สวยงามเนาะ สวยจัง สีดูสีเขาดอกไม้พวกนี้มันจะชอบ อยู่ร่มๆค่ะ เกิด ในใต้ต้นไม้เกิดร่มๆสวย ดอกไป ดอกไม้เต็มต้นเลย ไม่รู้ดอกอะไร จัง เห็นไหมคะ น่าจะกินได้นะเนี่ย จริงๆน่าจะกินได้ดูสิ เพื่อนๆว่าผักอะไรเนี่ย เมืองไทยมีไหมน่าจะกินได้มันน่ากินจังอะดูแล้วน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยดูสิผักอะไร น่ากินมาก ก้านเขาเป็นเหลี่ยมๆสามเหลี่ยม ผักอะไร
It's like a fruit in the center here.
สวยจังเพื่อนนะอย่าขอขอแป๊บนึงมันเป็นดอกไม้ที่แปลกๆอะดอกไม้ป่า
Not like a,
สวยเนาะ
not like something people are looking, searching out for.
Johnny in the pulpit.
Yes, pulpit. P U L P U L P I T.
เพื่อนจ๋านี่คือต้นอะไรรู้จักกันไหมคะ มันน่าจะกินได้มันน่าอร่อยมากดูเหมือนกับผักเลยอะ ว่าไหมเหมือนผักเดะเลยเอามากินได้ไหมเนี่ย สวยเพื่อนๆดอกไม้ป่า นี่จะ so beautiful แล้วก็เด็ด ดอกไม้ป่าเพื่อนๆสวยไหมสวยเนาะสวยจังเลยอะ ดอกไม้ป่ากำลังขึ้นสวยงามสวยงามมากเลยอะ ไม่รู้ดอกอะไรแต่สวยจัง กิษราชอบดอกไม้เพื่อนๆ สวยงามมากค่ะ ดอกไม้ป่าที่อเมริกาจ้าเพื่อนจ๋า สวยเนาะ สวยจังสวยจัง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมดอกไม้ป่า ในช่วงเดือนเมษายนที่อินเดียนาอเมริกาด้วยกันนะจ๊ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆจ้า